ลดความตระหนี่ด้วยการให้ทาน จากบทความสิบทางเลือกในการทำบุญ หรือ มรรควิธีในการทำบุญสิบนั้น ข้อแรก กล่าวถึงการทำบุญด้วยการแบ่งปัน วัตถุ สิ่งของ ปัจจัยสี่ หรือที่เรียกว่าการให้ทาน นับเป็นการเสียสละให้แก่ผู้อื่น หวังให้ผู้อื่นมีความสุขด้วยเมตตาจิตของผู้ให้ การทำทานจึงช่วยให้ผู้ให้ทานนั้น มีจิตใจที่สะอาด โดยทานแบ่งเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง อามิสทาน คือ การให้ปัจจัยสี่ได้แก่ สิ่งของ เครื่องเลี้ยงชีพ รวมถึง การบริจาคอวัยวะ และสละชีวิต สอง อภัยทาน คือ ให้ความไม่มีภัย ให้ความปลอดภัย ช่วยคุ้มครองป้องกันเมื่อมีภยันตราย สาม ธรรมทาน คือ การให้ธรรมะ ให้ความรู้ คำแนะนำ ที่ก่อให้เกิดปัญญา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า การให้ธรรมะ ย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้ทานจะมีอานิสงส์สูง เมื่อมีเจตนา หรือ ใจที่เป็นกุศลครบทั้งสามการ คือ ก่อนให้ มีความตั้งใจดี ตั้งใจทำ ขณะให้ มีความปรารถนาดี ดีใจที่ได้ให้ และเมื่อให้แล้วเกิดความภูมิใจในทานที่ให้ไป ว่ามีประโยชน์ต่อผู้รับ เป็นสุขเมื่อนึกถึงความสุขของคนที่ได้รับ พระไพศาลวิสาโล กล่าวถึงเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกที่เกี่ยวกับการให้ทานเรื่องหนึ่งว่า นางทาสีคนหนึ่ง ชื่อปุณณทาสี ฐานะยากจนมาก แต่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วมีจิตศรัทธาเลื่อมใส อยากถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้า แต่นางยากจนมากจึงไม่มีอะไรจะถวาย นอกจากข้าวจี่ นางจึงตั้งใจตำข้าวแม้เวลาดึกดื่น ขณะนั้น ได้มองไปที่ภูเขาใกล้ๆ ที่ซึ่งพระพุทธเจ้า และพระสาวกประทับอยู่ เห็นมีแสงสว่างจึงนึกไปว่า ท่านทำอะไรกันอยู่ ในขณะที่ตัวนางเองต้องทำงานดึกๆดื่นๆ นึกไปว่า พระพุทธองค์และพระสาวกคงมีทุกข์เช่นเดียวกัน พอรุ่งเช้า พระพุทธเจ้าเสด็จมา นางก็ถวายข้าวจี่ที่มีอยู่เพียงปั้นเดียวนั้น ระหว่างที่ให้ก็ถวายด้วยความศรัทธา มีความตั้งมั่นในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ได้บรรลุธรรม เมื่อถวายแล้วก็เกิดปิติยินดีที่พระพุทธเจ้าฉันอาหารนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าฉันอาหารแล้วจึงตรัสกับนางว่า พระองค์ทรงทราบถึงเรื่องที่นางสงสัยเมื่อคืน ขณะทำข้าวจี่จึงตรัสว่าที่นางมองเห็นว่าพระไม่หลับไม่นอนนั้น ไม่ใช่เพราะมีทุกข์ แต่ท่านเหล่านั้นบำเพ็ญเพียรเป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ จากนั้นก็ตรัสว่าสำหรับผู้ที่ตื่นอยู่เสมอใฝ่ศึกษาทุกค่ำคืน มีใจน้อมสู่พระนิพพาน อาสวะย่อมหมดสิ้นไป พอตรัสจบ นางก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน นางปุณณทาสีเพียงแค่ถวายข้าวจี่ก้อนเดียว แต่เนื่องจากได้ถวายแก่พระพุทธเจ้าด้วยศรัทธาเต็มหัวใจ จึงบรรลุธรรม ถือเป็นตัวอย่างหนึ่งของการถวายทานที่มีใจเป็นกุศลครบทั้งสามการ